สวัสดีครับ จะมา บอกรายละเอียดนะครับบ้านหลังนี้นะครับ ลูกค้า ของ บี เอส อาร์ นะครับ สร้างที่อำเภอโพธารามนะครับ เป็นบาทแบบบ้าน สไตล์โมเดิร์น สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ มีห้องครัวมีห้องรับแขกนะครับ บันไดขึ้นห้าขั้นนะครับสูงประมาณ เมตรยี่สิบนะครับ จากพื้นระดับดินนะครับ บ้านก็จะโทนสีเทานะครับ วงกบสีดำนะครับ ตกแต่งนะครับด้วย ไม้ฝาเชอร่าครับก่อน ก่อน ฉาบปูนแล้วก็ปิดด้วยไม้ฝาเชอร่านะครับ ห้องรับแขกกว้าง ห้าเมตรนะครับ ด้านบนเป็นไม้ฝาเชอร่าตกแต่งนะครับ หลังคาเมทัลชีทนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าระบายนะครับ พื้นพื้นระเบียง พื้นพื้นเฉลียงนะครับเป็น พวก กระเบื้องลายไม้นะครับใช้กระเบื้องลายไม้นะครับ ห้องนอน ห้องนอนหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ กว้าง สี่เมตรคูณ ห้าหกเมตรประมาณนี้ครับ ถ้าจำรายละเอียดไม่ผิดหลังนี้มีอยากได้แปลนอยากดูแปลนก็ ถ้ามีเวลาว่างผมจะลงไว้นะครับถ้าใครอยากได้แปลนก็ คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์มาให้นะครับ มีรายละเอียด ใครอยากได้แบบบ้านนะครับ ออกแบบตามงบประมาณนะครับ ของ BSR Design นะครับ หลังนี้ หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร ถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้ครับคุมแบบแล้วออกแบบตามงบประมาณได้นะครับ ห้องนอนสองห้องน้ำ หลังนี้มีเอกสาร บี โอ คิว นะครับสำหรับยื่นกู้ธนาคารนะครับ ยื่นกู้ไป หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับ แบงค์ ไม่แน่อาจจะได้ถึงกับ หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับ ต้องดู เจ้าหน้าที่ประเมินนะครับ ของธนาคารจะให้ราคาเท่าไหร่ต้องดูที่รายได้นะครับ รายได้ผู้กู้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ยื่นกู้ที่มันได้ง่ายจริงๆก็ ธกสนะครับธนาคารการเกษตร ยังไม่ต้องไม่ต้องขออนุญาตอะไรนะครับมีแค่แบบบ้านไปคุยกับธนาคารเขาก็ปล่อยกู้ละประมาณนั้นนะครับ พวก ประตูหน้าต่างก็ ปรับให้มันเหมาะสมประโยชน์ใช้สอยนะครับ บางคนก็กระจกเยอะบางคนก็ไม่ชอบกระจกอะไรพวกนี้ก็ปรับลดได้นะครับ กระจกนะครับสูงจากพื้นนะครับ แบบหลังนี้ก็จะสองเมตรสองเมตรห้าสิบนะครับ เน้นแสงธรรมชาตินะครับ พวกกระจกบานเล็กพวกนี้ก็จะเป็น มีกับ เป็นบานบานเปิดครับ มันมีบานเปิดกับบานกระทุ้งครับถ้าบานเปิดอ่ามันจะรับลมได้เยอะกว่านะครับ บานกระทุ้งมันจะรับลมได้น้อยนะครับ ห้องน้ำห้องน้ำห้องนอนใหญ่นะครับจะมีอ่างอาบน้ำนะครับ อ่าก็ เลือกตามเหมาะสมถ้าไม่จำเป็นก็ปรับนะครับแล้วก็จะได้ห้องใหญ่ขึ้น หรือไม่ก็ลดขนาดได้นะครับ ห้องครัวห้องครัวก็กว้างห้าเมตรนะครับห้าเมตรคูณสามเมตรสี่เมตรประมาณนี้ครับ อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ หรือว่าต้องการอะไรนะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ ห้องนอน ห้องนอนสองกับห้องนอนสาม ฝั่งนี้นะครับ กว้างสี่คูณสี่ทั้งสองห้องเลยนะครับจะมีห้องน้ำรวม กั้นกลางนะครับ ใช้สำหรับแขก ข้างนอกที่มาเยี่ยมนะครับ ติดต่อทางธุระก็ใช้ห้องน้ำรวมได้ครับตรงนี้ครับที่มันล้นออกมานะครับล้นออกมาประมาณแปดสิบเซนนะครับชายคาหนึ่งเมตรนะครับชายคา กระจก เป็นกระจก หลังนี้เป็นกระจก ยู พี วี ซี นะครับสีดำนะครับ พี วี ซี มันจะดีกว่าอลูมิเนียมคือมันเงียบครับ แต่ว่าแถว บางพื้นที่นะครับพวกขโมยอะไรเยอะอะไรพวกนี้ก็ติดมุ้งลวดอะไรทีหลังได้ครับ มุ้งลวดเหล็กดัดอะไรได้ครับ บ้านชั้นหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ก็จะ มี มุ้งลวดนะครับเหล็กดัดพวกเหล็กดัดอะไรพวกนี้ครับ ร้าน พวกร้านตัดอลูมิเนียมทำประตูหน้าต่างก็จะมี เดี๋ยวนี้มันจะมี หน้าต่างชุดนี้ก็จะมีพวกมุ้งลวดอะไรด้วยครับ บางที ถ้าเราไม่เน้น เราก็ต้องมาเสียตังค์เพิ่มนะครับ ต้องมาใส่ ให้ช่างมาทำ มุ้งลวดให้ทีหลังอย่างเงี้ย ต้องคุยรายละเอียดอะไรให้มันชัดเจนนะครับ ต้องรู้ ดูที่สัญญาให้มันละเอียดครับ พวกไม้ฝาเชื้อราพวกนี้ก็ มีหลายยี่ห้อนะครับสีเทา สีเทาแบบนี้ จะไม่มีนะครับสีเทาเข้มๆอย่างนี้จะไม่มี เราต้องมาทาทีหลังครับ มันจะมีสีลายไม้สีเทาหน่อยประมาณสีเทาแบบ นิดนึงนะครับ ตรงนี้ต้องอลูมิเนียมพวกนี้ก็ไม้ฝาเชื้อราพวกนี้ก็ต้องมาทาสีใหม่นะครับ ทาสีน้ำมันครับจะสวยนะครับเงานะครับ พวกตัดขอบบัวด้านบนก็จะเป็นพวกคอมโพสิตนะครับคอมโพสิต คอมโพสิตก็จะแพงหน่อย มันจะสวยนะครับ โครงโครงก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับเหล็กเล็กๆบางๆเหล็กกล่องอะไรพวกนี้ครับ ขอบบัวพื้นด้านด้านล่างนะครับก็จะเป็นบัวสำเร็จนะครับ บัวสำเร็จก็จะมีหลากขายอยู่หลายยี่ห้อนะครับอย่างนี้ ตามจังหวัดตามอำเภอก็มีร้านทำครับตรงนี้ก็มีหลายราคา นะครับ บัวที่นิยมก็ ขนาดกว้าง เจ็ดสิบเซนนะครับแล้วก็ โผล่มาประมาณห้าสิบประมาณนี้ครับ ก็มีหลายขนาดอยู่ แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ พวกฝ้าพวกอะไรภายในนะครับก็จะเป็นพวกฝ้าหลุมนะครับ แต่ในแบบผมไม่ได้กำหนดไว้แต่ว่าถ้ากำหนดไว้ก็ดีครับเพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่ลูกค้าเขาก็จะไม่ค่อยเน้นนะครับก็คือมันต้องเลือกทีหลังดีกว่านะครับ หาผู้รับเหมาที่เป็นฝ้าแล้วก็มา ดูว่า อยากได้หลุมแบบไหนนะครับตามความเหมาะสมนะครับ ก็ต้องคุยราคากันนะครับ พวกไฟฟ้าภายในของ การออกแบบในนี้ก็เป็นพวกฝ้า เป็นไฟหลุมครับ เพราะว่ามันจะได้สมราคานะครับ ไม่ใช่ว่าบ้านหลังเป็นล้านแล้วมาไฟใช้ไฟหลอด ฟลูออเรสเซนต์ยาวอย่างนี้ไม่ไหว ก็จะมีแบบพวก ไฟฟ้าประปาอะไรนะครับตามมาตรฐานนะครับ ตามมาตรฐานของ วิศวกรรมก่อสร้างนะครับ แบบตามนั้นเลยนะครับ พวกเหล็กโครงสร้างอะไรพวกนี้ก็มาตรฐานนะครับ ใช้ขออนุญาต ก่อสร้างนะครับ ได้นะครับ พออนุญาตก่อสร้างผ่านแล้วก็ ค่อยไป ส่งรายการ บี โอ คิว แล้วก็รวมกับ ใบขออนุญาตก่อสร้างและข้อมูลพวกรายละเอียดต่างๆสำหรับ ยื่นกู้นะครับก็เหมือนกับทำบัตรเครดิตนะครับธนาคารก็เช็คว่าเรามี รายได้เท่าไหร่อะไรพวกนี้ครับจะได้ไหมอะไรพวกนี้ แต่ก็มีบางทีก็มีปัญหาอยู่นะครับ มันจะตีเผื่อราคาที่ดินด้วยที่ตาบอดตรงนี้มันก็จะไม่ได้นะครับ บางที มันไม่มีจริงๆมันก็ไม่มีที่ตาบอดส่วนใหญ่ บางทีก็เคยนะครับลูกค้าอะไรพวกนี้พวกโดนธนาคารกลั่นแกล้งอะไรพวกนี้ครับ ตีเป็นที่ตาบอดนะครับว่าไม่มีทางออกทางเข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็มี อยากทราบประสบข้อมูลอะไรก็สอบถามได้ครับ จะได้ คำตอบมาให้นะครับ แล้วอยากได้แบบบ้านแบบไหนอะไรพวกนี้ราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ลองนั่นมานะครับเพราะว่าผมมีแบบบ้านเยอะ มีหลายราคานะครับ จะคุมงบยังไงจะใช้วัสดุอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ปรึกษากันได้ครับ สาฟรีครับเดี๋ยวผมคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับผมจะพิมพ์รายละเอียดเผื่อให้คนอื่นเขา ได้ดูด้วยครับ ว่า ยังไง คนก็ บางคนก็ชอบอ่านนะครับอยากทราบอะไรพวกนี้ครับก็หาอ่านดูนะครับใต้คอมเมนต์อะไรพวกนี้ อยากได้ข้อมูลอะไรนะครับก็ พิมพ์ไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยว ผมจะหา แบบบ้านสวยๆมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ